สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ I am Boss นะครับ ก็อยู่กับเกมอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ อะไร Lord of อะไรสักอย่างนี่แหละ โอ <clears throat> เค นี่คือมันลดอยู่นะครับในช่วง Steam ลดอยู่ก็เล่นเฮ้ย ไม่ดู ชิบหายแล้ว ตัดกัดแป๊บนึง ตัดแป๊บนึง อ๋อไม่ต้องตัดแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย มาเล่นครั้งแรกนะเนี่ย อะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่ดีกว่าเว้ย ไอ้สัตว์กูสายโหด มา อ๋อ อ๋อ ย้อนย้อนย้อนไอ้เหี้ยย้อนไม่ได้ชิบหาย ย้อนก่อนย้อนก่อน เออ ดูดิ ดูดีดิ มันก็เหมือนกันนี่หว่า ไม่เกี่ยวแล้วสัตว์ไม่เกี่ยวแล้ว นี่แหละ แล้วก็สาย เลยดิ นี่ดีกว่า เออ นี่แหละ ไป ต้องบอกกันนะว่านี่คือครั้งแรกที่เล่นเกมแบบนี้แล้ว ไม่รู้มันจะจบหรือเปล่า เดี๋ยวแม่งก็เบื่ออีก เอาเก็บการ์ดเหรอวะกดคลิก วันอะไร คิด ดูสิ ไอ้เหี้ยค้าง มันจะตุกวะ อู้ อะไรไม่รู้ คาซินคาซิน เฮ้ย กูเลือกดาบคู่นะเว้ย นี่คู่นะเว้ย อะไรวะ คนใช่
Fallen God, creator and destroyer of worlds, hear my vow.
ข้ามได้ไหมวะเนี่ย เอาข้ามได้หน่อยข้ามดีกว่า
The monastery's ahead.
เราไม่สนอยู่แล้ว
I wonder if it is still safe.
เอาความ มัน
Either way, our quest for Antanas nears a conclusion.
น่า ไม่ดูทั้งนั้นนะกู เฮ้ยมันงงวะเฮ้ย จัดมา จุดจุดจุดเอ้า เฮ้ยจะไม่ดับคู่อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ดับคู่หาย ไม่กดอะไร HP P1 อะไรตัวส้นตีนเลยเนี่ย กดมัวแล้วสัตว์ อ๋อล็อกเมาส์ไอชิบหาย อุ้ยกัดได้เว้ยตีแม่งตีแม่งตีแม่งนี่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 อะไรวะ ตีมันดิไอ้สัตว์ตีทำนี่อะไรอ๋อ อีนี่คืออะไรวะจำไม่ได้ อะไรวะ เล็ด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 อะไรของมึงเหี้ย อ๋อนึกว่าผ่านช่วย โอ้โห ชิคมีคนเล็ก เออแทง โอเคสปิน่าไอ้เหี้ยมันกระตุกไอ้เฮ้ย ตัวไหนดูของวะ อ๋อนี่ โต้เร็ว5 บาทดาบคู่กู อะไรวะ อ๋อทีเดียวหรือเปล่า ไหนอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยดาบกูหาย นี่หรือเปล่า โดอะไรวะ ไปไปไป อ้าว ไปรีบเล่นรีบเล่น ตัวอาเอาหายโทษโทษทำเฉยเลย
It's locked.
เอาคุณโง่มาเล่นเกมครับกดหนึ่งครับหนึ่งตลอดแล้วตอน นี้กู
You're still losing
ข้ามไม่เหี้ยเอาข้ามไม่ได้ด้วย
blood, Kaslo. The Rhogar got you good.
I didn't let you out of prison to worry about me.
เอออะไรก็มึงไปก็อะไรไปกูว่า
You're no use to me if you bleed to death.
I will try to spare you the inconvenience of my death.
เออเข้าใจ โอเค ดีใจกูไม่ตายหรอกกูจะเมาส์เป็น อะไรวะ
I didn't let you out of prison to worry about me.
ปกติไอ้สัตว์ เออ
We didn't come all this way just so you could die on the doorstep.
I've treated injuries.
อ้าวพอได้ไหมเนี่ย เกลียดคุยมาก เลยตอนเนี้ย
You're still losing blood, Kaslo.
คือมึงข้ามฉากคุยไปได้นะเว้ยคนดูอะ
The Rhogar got you good.
ข้ามไปเลยก็ได้
I didn't let you out of prison to worry about me.
นะเฮียแม่ง
I will try to spare you the inconvenience of my death.
You're still losing blood, Kaslo.
อันนี้มันคำถามเดียว
The Rhogar got you good.
เดี๋ยว
I didn't let you out of prison to worry about me. I will try to spare you the inconvenience.
โอเคนี่ไม่ ถูก
The man.
He's
เนี่ยถูกไหม
So far.
the road.
ถูกด้วยอะไรกันเนี่ย
You're
I will.
มา
He.
ถูกถูกอะกูอะ เออผ่าน <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ย ไอ ค่าพลังมันเท่าไหร่เราดูหน่อยเว้ย ไปไม่ได้อะ นี่ไงอุ้ยเงา มันจะดับคู่อะไงอะ เฮ้ยดับคู่ทำไงวะ เออ งงว่ะ ไอ้ที่แม่งมันให้เอาแต่โล่เหรอวะ ได้ นี้ หรือเปล่า เอ้ยเฮ้ยล็อกแป๊บ ไอ้สัตว์ ที่ฟันดีฟันดี ขวาลายซ้ายดี เหี้ยเดี๋ยวกันดาร์กโซ อะไรเนี่ย เปิดไม่ได้วะ อ้าวอะไรโอ้ยนี่ไงที่ต้องการ กด F นี่เองหนู ว้าว้า ว้าว้าว้า มาเฮ้ยเดี๋ยว ว้าวว้าวว้าว เจ้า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  เอาดีกูรู้ไอ้สัตว์กูรู้ว่า ไม่ใหญ่เว้ยทีลิบเลยกูอะ นี่วะ พูดนางปอน นะ มีอะไรเนี่ย แต่นี่มีโอกาสนี่มา ได้ไม่ต้องป้องกันกูว่า ว้าว้าว้า นี่ฟันกับหลังเหี้ย มีของเลยเหรอวะ เฮ้ยกลิ้งกลิ้งครับสายกลิ้งกูอะ นี่อะไร
It is in me,
ไม่อ่าน
and it is changing me, my skull.
อ่านไม่ออก เว้ย
The bones are moving,
มีทางลงข้างล่างด้วยโอ้
growing. Does not feel like poison in my veins,
ว้าวว้าวว้าว
more like
ว้าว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 แล้วกูว้าวแล้วว้าวแล้วว้าวแล้ว
liquid darkness. We have seen with others what happens next.
ไอ้เหี้ยกินยา กินยากินยา
Eyesight goes first,
กินยาไงอะกินยาไงกินยาไง
then follows sanity.
ฮ่า
Brother William,
บ้าเหรอ
Brother Peter and I won't let the disease take us. We will choose death before it chooses us.
กินยาไงวะหายแล้วกินยาไม่ได้กูตายแน่นอนครับ เฮ้ยยาไม่ทำเหี้ยอะไรกินไม่ได้เนี่ย กดมั่วแล้วกูอะไรเนี่ย กินยากินยายังไงวะ เอาโล่ก่อนดีกว่ากันแล้วเหี้ย อ๋อเลขหนึ่ง มา วีโร่แล้ว ไอ้เหี้ยล็อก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  เฮ้ยทำไมกันไม่ได้อะ เฮ้ยชุบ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 โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ กลิ้งกลิ้งครับกลิ้งครับจุดนี้ครับ เฮ้ย <laughs> ทางลับนี่ว่า อะไรอาได้เปิดดีครับ เปิดอีกอันหนึ่งอ้าวไม่ได้วะกลิ้งแล้วกันเอ้ย โอเค เรานี่สายคู่ครับ ถี่ยิกยิก ไม่เล็กนะครับเนี่ยผมบอกเลย ถึงเล็กก็ถี่ยิบ นี่ครับสองข้างนี่ไงล่ะ โอเค ตรงนี้ มาดิมาดิ นี่เอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเดี๋ยวอะไร เฮ้ยอุ้ยเพียบเลยสัตว์ เฮ้ยเก็บอีกครับ เฮ้ยมานี่มาดิ เปิดเองก็ได้ เปิดเองก็ได้เปิดเองก็ได้ สิเอา เฮ้ยเสียง อยู่ไหน
Dear Father, the fires on the horizon, they are spreading towards our village. I beg you, be careful. Something evil is happening. I can feel that.
โอ
You always seek refuge here, in the monastery.
้
Whatever happens, Antanas can save us.
ตัวอะไรวะ
Please, please, be safe.
มันตัวไร โอ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยกูทำไงอ่ะ เฮ้ยกูทำไงวะเฮ้ยได้ขวานว่ะดูขวานดูขวาน เฮียทำไงวะอุ้ยเท่สัส เฮียทำไงวะเมื่อกี้ เอาเวียโคตรช้าเลย ลุยนี่ดีกว่าวะ รอ stamina เต็มก่อนโอเคลุย มันอะไร ทางเดิมนี่หว่าไอ้สัสแต่ว่าต้องลงไปข้างล่าง ช้ามาก ช้าโคตรๆเลยว่ะ เวียงอย่างนี้ เวียง เวียง เวียงอีกทีนึง เวียงเอ้ยโอ้ยได้ตี เฮ้ยเปลี่ยนโนโนไม่เอาไม่เอา นี่ไม่ได้วะ นี่ได้ปะ ช้าโคตรเลยว่ะเฮีย อันเดิมมีสุดปะ <laughs> มีอะไรหมอยแดงควันแดงๆด้วยวะ ชุบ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  ไปไม่ได้วะ รู้สึกมันไปได้หรือเปล่า เฮ้ยมีไหมไม่มีเว้ยไม่มีเฮ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจฟันดิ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  ฟันดิตุ๊กกันได้เว้ย ไม่ต้องดูมันแล้วไม่ต้องดูมันแล้ว เฮ้ยอะไรอะไรอะไร นี่อะไรประตูทำไมเปิดไม่ได้ เฮ้ยเราได้เคลียร์นี่มาไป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  ทางเดิมทางนี้เปล่าวะ เดี๋ยวนะนี่มีอะไรวะไม่มีโอเคไป Let's go กลับ เรากลับทางนู้นก็ได้นี่หว่ามันกลับทางนี้ที่อะไรเนี่ย เฮ้ยช่างมันไหนมา เฮ้ยทางไหนวะอ๋อดูทางกลับมา หลงแล้วกูไอ้สัส
I found a key.
What are you waiting for?
กูได้กินแล้วไอ้ สัส
Open the door.
เฮ้ยกูเปิดประตูเอง ตามกูมา
I could use some help.
Here, this might be useful.
เออเปิดเอง กูเปิดเองกูเทพ โอ้บรรยากาศ ข้ามได้ไหม ข้ามดีกว่าวะ <coughs> เฮ้ยมาจากไหน อู้ มาจากไหนน้องบ้าว เฮ้ยโคตรเบาเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย ไอสัตว์โคตรแรง ฟันมัน โดนกูได้ยังอะ โอ้ เฮ้ยกูตายไอ้สัตว์ ต่อเอ้ยแม่เปลี่ยนรุ่นแป๊บ ไปดูวะ มันอะไรอาบอะไร มันอะไร ไม่ กูเล่นไอ้นี่แหละมาได้เดิมนี่แหละมาขอแก้ตัวไหมไม่เมื่อกี้ไม่รู้มาแบบกระทันหัน มึงมามึงมา อะไร forwarder อะไร water เอาหือโคตรแรงเลยครับพระเจ้าจอร์จ ไปแล้วกูจะตุยมึงทีละนิดไอ้สัส มาดิฟันมาดิ มาดิมาดิมาดิฟันตุยมึงอ่ะตุยมึงอ่ะดิมึงเผลออะไรอ่ะตีมาตีมา ตีมาตีมาน้อง มีจังหวะสี่จังหวะ จุ๊บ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 ติดโล่ติดโล่ ไอ้สัตว์เอ้ย เลือดแป๊บเลือดแป๊บใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ ใจเย็นติดโล่มันอีกแล้ว ไม่โดนเว้ย ตี อุ้ยมันอะไรแคทออฟเหรอไอ้สัตว์มึงแคทออฟได้ด้วย ไอ้เหี้ย มึงแคทออฟไอ้สัตว์มาดิมาดิ เอาดิเอาดิ พลิ้วเว้ยสายพลิ้วเว้ยเพื่อน เอาดิ ติดโล่มันอีกแล้ว โล่มันอุ้ย ทางไปดิกินเลือดแป๊บ เอาดิเอาดิติดลมอีกแล้ว ไอ้ no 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 ใจเย็นน้องบ่าวเอ้ย อุ้ยแม่ง เฮ้ยโดนได้ไงวะ ไอ้เหี้ยกูยิงแม่ง เฮ้ยต่อเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หายแล้ว เฮ้ย แทงมันทีนิดเดียวดิ save แล้วตอนนี้ save แล้วเอ้ย ไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะ อุ้ยเกือบไป เฮ้ยเฮ้ยเคสออฟแล้วเคสออฟอีกแล้ว เฮ้ยโอ้มีต่อด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เลือดจะหมดเลือดจะหมดเลือดจะหมดกินแล้วแป๊บ ต่อหน้ากินต่อหน้ากินต่อหน้า อุ้ย ไอสัตว์เอ้ย มาดิ จ้าจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยจุ๊บจุ๊บเฮ้ยจุ๊บเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 พงนะพงไฟไอสัตว์ฮะฮะ เฮ้ยเฮียโคตรแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนได้ยังไง โอ้ แค่ตัวอีกรอบแค่ตัวอีกรอบ สู้ไม่ถอยเอาดิ กูสา save แล้วนะเมื่อกี้ กูได้ไงวะ กูรีบไป เอาดิสู้แม่งจังหวัดชนะ เอ้ยไม่ เฮ้ยโอ้โหโดนสองต่อเลย กันทำไม โอ้ยแม่ง เฮ้ยโดนได้ไงวะโดนได้ไงวะ เลยแป๊บเลยแป๊บพี่น้องใจเย็นครับพี่น้องครับ จุ๊บตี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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย มากูทางแล้วไอ้สัตว์ กูจุ๊บจุ๊บ กูรู้กูรู้กูรู้ไอ้สัตว์กูรู้ เฮ้ยเฮ้ยมันแพ้รอบอีกแล้ววะ ไอ้เหี้ยชินพิโทมึงไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ข้างหลังทำให้ถูกหัวใจไอ้สัตว์ เฮ้ยกันทันเว้ย กูเพลงกำลังมาก โอ้ยเฮ้ย มาดิ มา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  หาแล้ว กันไปก่อนเลย จบดิจบดิจบสักที ไอ้เหี้ยกันไม่ได้วะ หาแล้ว เอาดิสักทีก่อนไปเพื่อน ทำสตีเลยครับไอ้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  อ้า หาแล้วจิบหายแล้วจิบหายแล้วอุ้ยเกือบ save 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 กินเลือดก่อน save save อุ้ย มึงเสร็จกูมึงเสร็จกูเสร็จ ไอ้สัตว์ อุ้ยขนาดตัวแรกกูตายไป3ตัว ข้าช่างกากอะไรยิ่งนี้ ว้าโอ้ยเหี้ยแม่งเข้าสิงแล้วเว้ย ไม่ใช่วะ โอ้ย อะไรเพชรโมโมประเด็น
What was that? One of those lords Kaslo keeps talking about.
พูดเหี้ยอะไร กูได้อะไรไม่รู้ มันคืออะไร อะไรวะ ไออ๋อ อะไรวะ นี่ปะ ปุ๊บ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 อะไร ไม่ทำมันหรอวะ เพชร อ๋อฮิว เอานี้หมดเลยอะไรไม่รู้ ผมเห็นเขาเล่นกัน แน่นอนว่า strength กับ อะไรไม่รู้ <laughs> เฮ้ยนี่ดีกว่านี่ดีกว่า เออ ก็แย่ เช็คไงวะ ตัวนี้ เขาว่าได้ ดาบมันนะ นี่ไง What the fuck อะไรวะดูดิ ก็ดาบไฟนี่หว่า มันก็ดาบไฟอะไรวะมันดาบไฟตรงนั้น นี่ damage 5 โอ้20ดูดิดิ เหี้ยเท่กว่าเยอะว่ะ อุ้ยแม่งไอสัตว์หนักชิบหายเลยว่ะ เดี๋ยวแป๊บ มันโอ้190เนี่ยหนัก 990% ไอ้เหี้ยนี่เท่าไหร่ 100% 20นี่ดีกว่าว่ะ เดี๋ยวก็ได้กันหน่อยเนี่ย แล้วมีอะไร R นี่คืออะไร เทปเหรอ เปล่าวะ ไปต่ออย่าไปคิว โอเค บทอีกสักหน่อย โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย